เอาละครับ ตอนนี้เราสามคนนะครับ ก็ขยับมาใกล้ๆครับ ก็คือบูธ BMW นะฮะ
ครับ
ใช่แล้ว
ในบูธนี้ก็จะมีสองยี่ห้อนะอยู่กับมิ
อืม
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
นิเนาะ อ่า ด้านหลังเลยไฮน่าจะเป็นไฮไลท์ของตัว BMW แล้วนะฮะ
ใช่แล้วครับพี่เอิร์ธ
ครับ
อ่ะมาไปให้ดูทีละคันเลยฮะเริ่ม
อ่ะ
ได้ครับ
จากข้างข้างบนเวทีเลย
ก็เรียกได้ว่ามากับ BMW นะครับผม
อ่า
เอ็ก ซิก เอ็กซ์ หก นั่นเอง
อ่า
อ่า อันนี้ก็เป็นตัวดีเซลนะ
ใช่ครับ
อ่า
อ่า X-Drive สามสิบ ดี M Sport
เป็น ชุดแต่ง M Sport
ถูกต้องครับพี่เอิร์ธ
ใช่ครับ
อ่า อ่า
ก็ราคาจะอยู่ที่เจ็ดเจ็ดล้านกว่าๆนะเจ็ดจุดสองเก้าเก้าล้านบาทนะครับ
อ่าครับผม
ครับผม
อ่า รายละเอียดเป็นไงบ้างเบื้องต้น
ก็คร่าวๆแล้วคันนี้คือจะเป็นพื้นฐานเดียวกับ เอ็กซ์ ห้า แต่เพียงแค่ว่าตัดครึ่งหลังให้เป็นแบบดีไซน์แบบคูเป้หลังคาลาดลมนะครับอ่าครับผม
อ่า อ่า
ก็คือเป็นอเนกประสงค์แต่
ใช่
อ่า
ว่า
ใช่ครับใช่
ความแตกต่างในตระกูลเขาเรียกเลขคู่
ใช่ใช่
อ่ามันก็จะเป็น
และก็คือ
คือ
ท้าย
เป็นท้ายลาด
เลขคู่
ลาดลง
อ่า
เนี่ยก็คือว่าเป็นแบบคูเป้อย่างเดียวนะแต่ถ้าเป็นเลขคี่เนี่ยเป็นแบบรถแบบทรงกลมแบบทั่วๆไปอ่ะเออครับ
มา อ่า ใช่ ก็อย่างอย่างเช่นเอ็กซ์ สี่
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เอ็กซ์ สอง อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อ่
อ่าครับผม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
า
แน่นอนเขาเรียกจุดเด่นมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ราคาไทยลาดนะครับ
หลังคามันจะลาด พื้นที่ตรงนี้มันก็อาจจะลดลดลงเล็กน้อย
ใช่
อ่
ใช่ครับ
นะครับ
า
แล้วก็ด้านท้ายนี่คือจะเปิดลักษณะเหมือนกับรถฟอสแบ็กนะครับอย่างนี้ครับ
ครับผม
อ่า
อ่าเป็นอย่างนี้ครับคือตัวอย่าง
พื้นที่ด้านในมันก็จะประมาณนี้นะ
ใช่ครับใช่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 
ขออนุญาตฉีดสเปรย์ที่มือ
อ่า อ่า ก็เพื่อความปลอดภัย
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ตอนนี้ทุกคนตอนจะแตะรถก็ต้องสเปรย์นิดนึง
ครับ
ใช่ครับ
อ่า อ่าปิด
อ่าครับ
ตัวสวิตช์ก็มีกดปิดแล้วกดล็อกได้ตามปกติ
อ่
ใช่ใช่ครับ
นะครับ
า
ใช่ใช่
แล้วก็นี่เลยมันก็ยังเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเอกลักษณ์นะ กับตัวดีไซน์ของไฟท้าย
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
นั่นเองนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้
ใครอยากรู้
ใช
อ่ะ
่
สแกน
สแกนได้เลย
อ่าสแกน
สแกนจาก
นะ
ได้เลยครับ
หน้าจอเราเลยก็ได้นะฮะ
ครับผม
ต้อง
อ่า โอเค
ก็จะมีรายละเอียดข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับรถแต่ละรุ่น
ใช่ครับ
นั้นๆนะครับ
อ่า อ่า
ซึ่งราคาคันนี้อยู่ที่เจ็ดล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
อ่าแวะดูภายในนิดนึง
อ่าได้ครับอ่าภายใน
แวะดูอ่า
อ่า
ก็ จะคล้ายๆ เอ็กซ์ ห้า นะขออนุญาตนะครับ
โหหน้าจอกลางใหญ่มาก
อ๋อ
ใช่ครับประมาณ สิบสองจุดสามนิ้วนะแล้วก็มีมาตรวัดเป็นแบบไลฟ์ของ บี เอ็ม ด้วยครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ใหม่ของรุ่นนี้นะครับ
อ่า
อ่าให้ดูก่อนนะครับ
เรียกได้ว่า บี เอ็ม เขาเรียกอะไรยุคใหม่เนี่ยครับ
อืม
ใช่
ตัว cockpit ตัวอะไรต่างๆ มันก็จะมีแบบ
ใช่
สไตล์ในแบบเดียวกันแล้ว
ครับ
อืม
ตัวหน้าปัดมันก็จะเป็นแบบดิจิตอล
ใช่
อ่า
ใช่
พวงมาลัย M มันก็จะเรียกได้ว่าคุ้นเคยกับในหลาย
ดีไซน์เดียวกันทุกรุ่นเลยครับใช่
ๆ รุ่น
อืม
แล้วก็ชุด iDrive ที่เราเคยคุ้นเคยครับ มันจะเปลี่ยนเป็นตัว
นี่
control แบบกรุ๊ป
อ่า
อ่
ซึ่ง
ครับผม
า
ตัวคันเกียร์ตัวสวิตช์ต่างๆอ่ะก็จะถูก
รวมไว้ตรงนั้น
รวมอยู่ตรงนี้ทั้งหมด
อ่
อ่าครับ
เลยนั่นเอง
า
แล้วก็ลำโพงจากฮามาคาตันด้วยอีกอันหนึ่ง
อ่าอ่ะ
อ่าครับผม เดี๋ยวขยับ
ไม่พอไม่พอ
ขยับไปดูอีกไฮไลท์เด็ดเลย
นู่นเลยนะฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็มแปด
เอ็มแปด
นะฮะเป็นรถสปอร์ตคูเป้นะ
แล้วตัวนี้ไม่ใช่ เอ็มแปดธรรมดาใช่ไหมครับพี่เต้ย
ใช่ใช่ครับ
อ่าเป็น Competition ด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับ
อ่
แต่พิเศษ
มันก็จะมีการแต่งตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมา
า
ใช่ครับ
จะเห็นได้ว่านี่มีทั้งตัว diffuser นะ
ใช่
อ่า
คาร์บอน สปอยเลอร์
ใช่
แล้วคันนี้ยังเป็นสีแบบอะไรสีน้ำเงินออกด้านๆ
อ่าชุดคาร์บอนที่คงแต่งทั้งคันทั้งสปอยเลอร์เล็กๆแล้วก็หลังคาด้วยอะไรเงี้ยครับ
ก็จะเห็นนี่ครับ
อ่า
มันจะมีคำว่า เอ็ม แปด แล้วก็เขียนว่า Competition อยู่
อ่า
ครับ
อ่า หลังคาคาร์บอนลดน้ำหนักอีกด้วย
ท่อ อ่า
ใช่
ดูรอบๆดูเลยอ่ะ
ราคา ราคาอยู่ที่สิบเจ็ดล้านกว่าๆนะ
อ่า
อ่าครับ
เนี่ยเข้าไปดู
เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับผม
ใกล้เลยนะฮะ อ่า โอ้
ดูล้อ
ล้อ โอ
ล้อคันนี้ขนาดเท่าไหร่เอ่ย
้
ยี่สิบนิ้วครับ
อ่า ก็เป็น two-tone เหมือนกันเนาะ เป็นสีเงินตัดด้วยแบบสีดำ
ใช่
อ่
ใช่ครับ
แล้วก็
า
M
อ่า
อ่า
ใช่
สังเกตดูจานนะฮะ สังเกตดูที่จานดิสดิสเบรกนะฮะ นี่โอ้โหมันอลังการมากนะ
ใหญ่มากคลิปเปอร์สีทอง
โอเค เอาดูด้านหน้านะ
ไฟหน้า เป็นเลเซอร์นะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เลเซอร์นั่นเอง
อ่า
อ่า ก็จะดู
แต่ว่าเป็น
มันก็จะมีแบบเขาเรียกอะไรดีไซน์ตัวข้างในเนี่ยมันก็จะแบบเหลี่ยมๆหน่อย
อ่าครับ
อ่า
เป็นวงกลม เป็นวงเหมือน่สไตล์ของ
ใช
บี เอ็ม ทุกรุ่นนะ
ใช่
ต้อง
แล้วก็ไตหน้าคู่
ใช่ครับ
อ่า
ก็เป็นสีดำครับ แล้วก็มีนี่โลโก้ เอ็มแปด
อ่า
มีกล้อง มีกล้อง
นี
มี
่
อ่า
กล้องอยู่ตรงกระจังหน้าด้วยนะ
อ่า
ครับผม
แล้วก็เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีการตกแต่งด้วยชิ้นส่วนของโครเมียมนะ
อ่า
ตามส่วนต่างๆ นั่นเอง
โอเค ดูดูกระจกมองข้าง
อ่าลายคาร์บอนนะครับ
เอาเป็นคาร์บอน
คาร์บอนด้วยนะ
ลายคาร์บอน
แล้วก็มีกล้องนะ
อ่า
อ่า
ราคาดีกว่าพี่เต้ยคันนี้
สิบแปดล้านเกือบทอนมาทอนหน่อยนิดนึง
อ่า
อ่านี่ครับ
สิบแปดล้านทอนพันหนึ่ง
ใช่ครับ
ก็
เครื่องยนต์แปดสูบนะ
อ่า
เป็นแบบหกร้อยยี่สิบห้าแรงม้าเนี่ย
อ่า
ครับผม
แรงไปอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนิวตันเมตร
อ่า
อ่าพร้อมเกียร์แปด speed อีกเป็นเทคนิคนี่ครับ
อ่า โอเค
ก็เริ่มผ่อนครับ แสนกลางต่อเดือน
จะผ่อนไหวหรือเปล่าเนาะ
เอาเลยครับตามสบายฮะ
แอบแอบเดี๋ยวแอบดูข้างในนิดนึง
ครับ เอาเลยครับเลยครับครับ
อ่า
อ่า
ไม่เป็นไรฮะ ก็ดูคร่าวๆแล้วกันนะพอดีเราเราไม่รบกวนเขาแล้วกัน
อ่า เราแอบ ใช่ อ่า
อ่าครับ
อ่า โอเค ไปดูคร่าวๆเนาะ
ครับ
โอเค
โอเค ไป
ซึ่งนอกจากสองคันที่อยู่ในโพเดียมเนี่ยก็จะมีรุ่นเปิดตัวที่ล่าสุดของ บี เอ็ม ก็คือ บีเอ็มเอ็กซ์
ครับผม
สาม สามสิบ อี ครับนู่นครับทางนู้น
อันไหนเอ่ย
สามสิบ อี ครับ plug-in hybrid
อ๋อเรียกว่าเป็นอีกอีกรุ่นหนึ่งที่เพิ่งแนะนำเลย
ใช่ใช่ครับใช่
อ่า
ก็คือจากเดิมที่จะมีแค่เครื่องดีเซลเครื่องเดียวก็คือจะเป็น plug-in ด้วยครับ
ครับผม
อืม
อ่าครับ
คันนี้เลยป่ะครับพี่เต้ย
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ เอ็กซ์สามสามสิบ
อ่ะเดี๋ยวเรา วนไปดูข้างหน้า
อี M Sport ครับใช่ใช่ครับจะคล้ายๆกับเวอร์ชันเครื่องดีเซลนะแต่ว่าเพียงแค่ว่าสิ่งที่สังเกตเปลี่ยนไปก็คือว่าเรื่องของนี่ครับมีปลั๊กสีตรงนี้ด้วยนะฮะนี่ครับ
กันว่าหน้าตาเป็นยังไง อ่า อ่า คือมันเป็น plug-in hybrid เนาะ
ใช่ใช่
อืม
อ่าจุด
ใช่ใช่รุ่นใหม่
เสียบชาร์จไฟเนี่ย มันก็จะอยู่ที่บริเวณแก้มซ้าย
ใช่ครับ อ่า
อ่า
นั่นเองนะครับ
ก็เป็นเครื่องยนต์ สองพัน เทอร์โบนะครับ แรงม้าสูงสุดรวมกันแล้วเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้านะครับ
อ่าฮะ
อ่าครับ พร้อมแบบแบตเตอรี่อยู่ประมาณกำลังของแบตเตอรี่ที่ประมาณ สิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ
อืม
อ่าครับ
ซึ่งราคาตัวนี้ก็ลดลงมาอีกด้วยใช่ไหมครับพี่เต้ย
ใช่ครับครับ
อ่า
ก็อยู่ที่
อ่า
สามจุดหกห้าเก้า ล้านบาท
อ่า โอเค
เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่า
อ่า
ว่าเป็นยังไงต้องบอกว่าโดยรวมครับมันเป็น
อ่าครับใช่ครับ
M Sport
อืม
ใช่ครับ
กันชนหน้าต่างๆก็จะเป็นดีไซน์แบบ M Sport นะ
ใช่ครับ ใช่
อ่าคือเอกลักษณ์ของ M Sport ยุคนี้มันจะมีอยู่ตรงนี้นะ ตรงดีไซน์ตรงนี้มันจะเป็นเหลี่ยมๆหน่อยมีช่องดักอากาศขนาดใหญ่
ปี อ่าครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับผม
นั่นเอง
มันดักอากาศจริงเหรอ
อากาศครับอากาศ
มันไม่มีรู
นี่
ไม่รู้
เป็นดีไซน์เนี่ยแล้วก็มีอะไรนะ
แต่อากาศอยู่ตรงนี้นะ
ตัดหมอก
อ๋อ
อยู่ตรงนี้เองไม่ใช่
โอเค
ต้อง
ครับ
ล้อล้อ
ล้อก็ไปคอไลน์กับรุ่นดีเซลนะ
ได้ก็เป็นทู
อ่าล้อนี่เป็นตัว M นะ
ใช่ครับ
ต้องล้อทูโทน
แต่มันเป็นชุดเต็ม ชุดแต่ง M Sport นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คาลิปเปอร์สีน้ำเงิน
อ่า
บีเอ็ม
อ่า
ดับเบิลยู ด้วย
ใช่ครับใช่
อ่า
อ่ะเดี๋ยว
อ่า ดูภายใน
ไปดูข้างในกันหน่อยนะครับ
อ่า
ครับ
ก็ดีไซน์จริงๆก็ใกล้เคียงกับรุ่นทั่วๆไปของ บี เอ็ม ดับเบิลยูเนาะ
คล้ายๆกับ เอ็กซ์ สาม ดีเซลนะแต่ว่าจะมีแค่ว่าเพิ่มของเรื่องของไอ้
อ่า
head up display มาแล้วก็ลำโพงของฮานาคาโตเช่นกัน
อ่
อ๋อแต่
ครับ
า
แต่ตรงชุดเกียร์กับตัว iDrive เนี่ยยังยังไม่ได้เป็นแบบใหม่ล่าสุดเนาะ
อ่
ยังครับยังยัง
ที่มันจะเป็นดีไซน์แบบ
า
ยังยัง
เป็นกลม
อ่า
ยังครับ แต่ว่าหน้าจอหน้าวัดก็เป็นใหม่แล้ว
อ่
อ่า
อ่าให้เห็นเนี่ยการทำงาน
า
ที่อยากให้ดูนี่ตรงนี้นะฮะ
นะ
นี่คือ Eco Sticker ของรถคันนี้นะครับ
ครับพี่เอิร์ธ
สามสิบห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ
ตอนลิต
ว้า
นี่คือ โอ้โห โคตรประหยัด
คือ
ขอ
<laughs>
เป็นตัวเลขคอมไบด้วยนะนอกเมืองในเมือง
โทษทีนะอ่า
ใช่ครับ
โคตรประหยัดนะฮะ
ซี โอ
ระยะทางที่ขับเคลื่อนได้ไฟฟ้าเนี่ย สี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะ
อ่า
ใช่
อ่า ถ้าตีเอาคร่าวๆแบบ ใช้ทั่วๆไปก็ สี่สิบ อัพอ่ะ
ต้อง
ครับ
ไปกลับ คือขับไปเที่ยวที่เที่ยวที่ทำงานได้อะเที่ยวหนึ่งที่ทำงานได้อะ
ประหยัดมาก ใช่
ครับ
เหลือ
กลับก็ไปเสียบเอา
เหลือเหลือ
เออ
ใช่
กลับอ่าโอเค อ่ะ บี เอ็ม พอแล้ว ดูคร่าวๆมีอีกหลายรุ่น
ใช่ก็เรียกว่า
ใช่ครับ
อันนี้
มามากันแบบครบทุกซีรีส์
ถูกต้องครับถูกต้อง
อ่าดูรอบๆ รอบๆ
ก็
คนเยอะหน่อยนะครับ วันนี้พอดีมันเป็นวันแรก
เอ็กซ์หนึ่งเอ็กซ์ สามเอ็กซ์ ห้าเอ็กซ์ เจ็ด สารพัดทุกอย่างคือมาครบทุกอย่างครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวไปดู
แล้วก็เห็นสามารถเจ็ดมาครบครับ
ไปดูมินิ มินิต่อมา
อ่าไปดูข้างล่างที่ข้างนี้นะครับ
ก็เรียกได้ว่าบูธก็จะอยู่ติดกันเลย
อ่า
ข้างๆกันเลยเป็นโดยปกติอยู่แล้ว
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามินิอ่ะมีรุ่นอะไรบ้างนะครับต้องบอกว่าที่ได้ดูครับมินินอกจากที่เป็นพวกเครื่องยนต์เบนซินดีเซลแล้วยังมีตัวไฟฟ้าล้วน
อ่า อ่า
ใช่ใช่
อ่ามาโชว์ด้วย
ใช่ครับ
ไปดูเลยนู่นนู่นนู่นจอดอยู่
ต้อง
นี่ฮะอยู่นี่ครับอยู่นี่นี่
นั่นน่ะอ่า
ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่การเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยไปก็น่าจะหมดแล้ว
อ่า เอาจริงๆก็คือเนี่ย เอาโชว์
ใช่
โชว์เฉยๆ
ต้องแล้วก็
บอกว่ามีตังค์จะซื้อได้ไหม ไม่ได้ ไม่มีแล้ว ไม่มีรถแล้ว
แล้ว ราคาต้องบอกว่า โอ้โหฮือฮาเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
ตอนเปิดตัวมา อันนี้ก็เป็นคันจริงเลย
ครับใช่ครับ
อ่า
อ่า มาดูดูดูดีไซน์นะ จริงๆมันหุ่นก็ ประมาณ
ก็คือรุ่นแค่สามประตูเหรอครับ
มันก็คือ
อ่า
ต่อ
อ่าแค่แค่แบบว่าเป็นเวอร์ชันไฟฟ้า
แต่ว่าสิ่งที่ ที่โดดเด่นก็คือตัวนี้เลย ล้อแม็ก
อ่าแล้วครับ
นะฮะ ล้อแม็ก เนี่ย
จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกอะไรมันปิดทึบๆหน่อยไม่ค่อยมี
ใช่ครับใช่
อ่า
รู
ใช่ครับ
นั่นเอง
แล้วก็มีนี่นี่สัญลักษณ์
อ่าอี
ปลั๊กนะ นี่รูปเหมือนรูปปลั๊กนะ
ใช่ ใช่
อ่า
แล้วก็สีที่เอามาตัดเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นสีแบบเขียวนะ
อ่า
เขียวแบบ สดใสสดใสหน่อย
อ่า
ด้านหน้าอะไรต่างๆมันก็จะแบบไม่มีช่องเชิงอะไรเลยเน้นแบบ
อ่าก็มันไม่ต้องไม่ต้องระบายความร้อนระบายทำไมอ่ะ
ถูกต้อง ใช่
<laughs> ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะ เอาที่เห็น ใช่
อ่าจุดเติมน้ำมัน
นั่นนี่ <laughs> ปกติเนี่ย
ก็เป็น ที่เสียบ
มันจะเป็นช่องเติมน้ำมัน อ่ะอันนี้ไม่ใช่ละ มันจะใช้ตัวนี้เสียบแทน
ใช่
ใช่ครับ
มันก็จะมีหัวชาร์จแบบแบบธรรมดากับพวก บี ดี ซี กับ เอ ซี อ่ะ
อ่าฮะครับ
ครับผม
เป็น Type ทู ที่เห็นอยู่นี่ก็
อ่าครับ
Type ทู นะ ก็เสียบปึ้งเข้าไป
อันนี้ครับ
อ่า
อ่าระยะทางขับเคลื่อนไฟฟ้าประมาณสองร้อย
สองร้อยยี่สิบสอง
กิโลเมตรนะครับ
อ่า ถ้าใช้เอาจริงก็ประมาณร้อยไปปลาย
ใช่
ความเป็นจริงนะ อ่า ภายในได้ไหม
ได้ไหมแอบดู
ได้
อ่า
อ่า ลองดู นะ นี่ คือคันเกียร์เนี่ย ก็คล้ายกับที่เป็นมินิ อยู่แต่ว่า
ใช่ครับ
เอ่อ อย่างที่บอกครับ เอาจริงๆอ่ะ มันไม่ได้มีเกียร์นะ
ใช่
มัน มันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าในการหมุนนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ที่เป็น
ถูกต้อง ก็คือเหมือน
หน้าจอนะ
ก็เป็นดิจิตอลทั้งหมด
ใช่
นะครับ
นะแล้วก็เบาะ เบาะเป็นเบาะหนังนะ มันจะผสมกันนะ ตรงนี้จะเป็นเหมือน เหมือนเขาเรียกอะไร อาคันทาร่า ใช่ไหม
อ่า นิดหน่อยแซมมาตรงขอบ
อ่านิดหน่อยแซมมา
แล้วก็
ย้ำอีกครั้งว่า
ตกแต่งมาในธีมดำหมดเลย
ไม่ได้มีขายนะ รถหมดแล้ว
น่าจะหมดแล้วใช่
หมดแล้ว หมดแล้วนะ
ครับ
อ่า นี่คือราคาครับ
สองล้านสองแสนหกหมื่นบาท
สองล้านสองแสนหกหมื่นบาทนะฮะ
ใช่
เอ่อ
สำหรับ เป็น Cooper S ไฟฟ้านั่นเอง
ครับ
อ่า ใครอยากได้นะฮะ บอกเลยว่าส่งเสียงดังๆไปทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู Thailand นะฮะ
ใช่
แล้วก็บอกว่าฉันจะเอานะฮะ ส่งเสียงเยอะๆ เสียงดังๆ ก็เดี๋ยวเขาเอาเข้ามาเพิ่มเอง
ใช่
<laughs> เอาไปดูรุ่นอื่นๆดูคร่าว
อ่ะรุ่นอื่นก็โอ้โหมาครบเลยนะ
อ่าใช่ครับ มาครบครับครับ
ๆอ่า
มีอะไรมั่งคันที่แมน
รู้สึกโปร
แฮชสามประตูแฮชห้าประตูคันที่แมนโคเวอร์โดมาหมดจากประตูก็ยังมาครับเวอร์ชัน
อ่
ต้อง
แรกก็ยังมา
า
ใช่ครับ
หมดเลย
โปรโมชั่นรู้สึกว่าตอนนี้จะเป็น เอ็ม เอส ไอ เจ็ดปีนะ หนึ่งแสนโลเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ประมาณว่า บี เอส ไอค่าย
อ่าใช่
บี เอ็ม นั่นเองนะครับ
ก็คือ วี เอส ไอ มันคือ BMW แต่ว่า M ไอตัวนี้ก็เป็นมินิก็ต้องเป็น เอ็ม เอส ไอ
เอ็ม เอส ไอ ก็เป็นเหมือนเรื่องของการดูแลเรื่อง
อ่า
maintenance ต่างๆที่คุณแบบซื้อรถมาแล้วไปเข้ารับบริการก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม อ่า อ่าโอเค
อะไรประมาณนั้นง่ายๆนะครับ
โอเคโอเคได้ครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆของสองบูธนะ
ใช่
เรียกว่าบูธเดียวดีกว่า แต่ว่าสองยี่ห้อ ก็คือ BMW กับมินิ
อ่า
ครับผม
ใช่ครับ
นะครับที่อยู่ในในพื้นที่เดียวกันอ่า
อืมถูกต้อง
ครับ
เช็คเช็คอินครั้งเดียว
ก็เดินได้เลย
เดินได้เลยนะโอเค
ไปในงาน
อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับ
ใช่ครับ
ใครสนใจก็อย่าลืมมาที่งาน Motor Show นะครับ ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง
อืม
ยี่สิบหก กรกฎาคม
กรกฎาคมใช่ครับ
ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปบูธอื่นกันต่อนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
ครับผม